สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบตัวของสว่านโรตารี่ไฟฟ้าของยี่ห้อ Shining นะ ตัวนี้ราคาหลักร้อยนะฮะเข้ายัง อ่ะลองสกัดให้ดูนะครับมา โอเคเลยนะ
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยอ่ะ
ใช้ได้เลย โอ้สกัดปูนแบบนี้เนี่ย มันสกัดได้ง่ายนะฮะไม่ต้องพูดถึงระบบเจาะระบบเจาะนี่สบายๆเลยนะฮะระบบเจาะกระแทกนะสำหรับเจาะผนังปูนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นถนนนะฮะเทคอนกรีตนะ เทคอนกรีตอย่างหนาเลยดูคุณดู
หนาจริง
ใช้ได้เลยนะใครอยากได้สว่านโรตารี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะของยี่ห้อ Shining ก็ราคาหลักร้อยกดเช็คตะกร้า กดเช็คราคาที่ตะกร้าได้เลยนะครับอ่ะใช้ได้เลยนะ test ให้ดูแล้ว